ภายในงานนะครับสาธุชนก็เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ตั้งแต่ในช่วงเช้า แล้วก็ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตนสูตรนะครับ มีการกล่าวคำอาราธนาศีลห้า กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งช่วงเวลาของประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยนะครับ ห่างกันประมาณ สอง ชั่วโมงครับ ดังนั้นหลังจากที่ทุกท่านตักบาตรเสร็จเรียบร้อย ก็ร่วมกันนะครับในการถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขุนนกยูง วัดพระธรรมกายนางาโน่ หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้น้อมถวายกำลังนะครับแด่พระภิกษุผู้บำเพ็ญสมณธรรมแล้ว ก็ได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโยพร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ภาคบ่ายครับ ลูกผู้มีบุญในวัดพระธรรมกายนางาโน่นะครับได้ประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ในครั้งนี้ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับกัลยาณมิตรรวิวรรณเวสกุล กัลยาณมิตรยุพินคำล่า เป็นผู้อัญเชิญพานธูปเทียนแพ ทุกท่านก็ได้ระลึกนึกถึงพระคุณของหลวงพ่อนะครับ ผ่านบทเพลงเพื่อพ่อ จากนั้นร่วมกันถวายปัจจัยเทยธรรมครับ ถวายสังฆทาน หนึ่งหมื่น วัด รับพรพระนะครับ เป็นภาษาบาลี ท่านประธานสงฆ์นะครับ ได้กล่าวให้โอวาท กล่าวสัมโมทนียกถา เรื่องความสำคัญของวันคุ้มครองโลก ซึ่งกิจกรรมงานบุญในวันนั้นนะครับ ก็นำมาซึ่งความปลื้มปิติใจ สำหรับผู้มีบุญที่จะได้เชื่อมทั้งสายบุญสายสมบัติ เป็นการกตัญญูบูชาธรรม เนื่องในวาระครบรอบอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโยครับ